พูดถึงทิมเบอร์จังหวะก่อนประตูที่ สอง ของซาก้านะคะ จังหวะที่เขาเนี่ยวิ่งพาบอลขึ้นมาเองก่อนจะจ่ายให้แอนนุสแล้วซาก้าไปซ้ำนะคะพาบอกเลยว่านี่คือนักเตะที่ผักชอบที่สุดในฤดูกาลนี้ คงเส้นคงวา สม่ำเสมอที่สุด คือเล่นดีทุกนัดดีไปยันทีมชาติ กลับมาสโมสรก็ยังดีต่อเนื่องนะคะผักรู้สึกพอทีมเรามีทิมเบอร์เขาทำให้ฝั่งขวาของเราดูมีมิติมากนะคะ ไม่ได้เป็นแค่แบ็คที่ยืนป้องกันเฉยๆ แต่เวลาเขาลากหลบหรือพาบอลขึ้นหน้า คือแทบจะเหมือนปีกคนนึงแล้ว คือถ้าเอาเร็วๆนี้ ก็จากเกมเมื่อกี้เลย หรือจังหวะกับเกมคริสตัลพาเลซที่เพิ่งเจอนะคะ ที่มีจังหวะโดนรุม สาม แต่ยังหนีออกมาได้แถมเรียกฟาวล์ได้อีก คือไม่ใช่แค่ฟอร์มการเล่นที่ดีนะ ยังมีความนิ่ง ความแข็งแกร่ง และไหวพริบในการเล่นบอลผักรู้สึกว่าเขาเป็นคนคิดอะไรล่วงหน้านำหน้าคู่แข่งอยู่นิดนึงตลอดเวลา แล้วถ้าเราย้อนกลับไปนะคะฤดูกาลที่เขาเพิ่งย้ายมาเนี่ย เคยมีอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหรือ เอ ซี แอล ฉีกนะคะ ตั้งแต่นัดแรกในพรีเมียร์ลีกเลย แต่ตอนนี้ดันกลายเป็นคนที่อาร์เซนอลขาดไม่ได้แล้วนะ ถ้ามาดูสถิติอะค่ะทิมเบอร์เนี่ยเป็นคนที่จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายมากที่สุดในทีมนะคะ สกัดบอล tackle ก็เยอะที่สุด แถมทีมยังได้บอลต่อมากที่สุดด้วยหลังจากการสกัดอะค่ะ ในช่วงที่โอเดกาดเจ็บนะคะทิมเบอร์ก็มีการเปลี่ยนบทบาทจากการยืนต่ำไปยืนสูงขึ้น เพื่อเหมือนเป็นการเปิดพื้นที่ให้ซาก้าทำเกมริมเส้นได้เต็มที่มากขึ้น ผักว่าคนนี้ถูกใจอาร์เตต้าเลยเพราะอาร์เตต้าจะชอบนักเตะที่เล่นได้หลายตำแหน่งปรับบทบาทได้ดีและเข้าใจระบบของทีมนะคะอาร์เตต้าเนี่ยเคยพูดถึงทิมเบอร์ไว้ว่าเป็นคนที่แบบมหัศจรรย์มากและอาร์เซนอลน่ะก็เริ่มเจรจาจะต่อสัญญาใหม่แล้ว คือเราขาดเขาไม่ได้แล้วอะทุกคน คือจากนักเตะย้ายมาใหม่ที่เคยบาดเจ็บหนักวันนี้กลายเป็นหนึ่งในแบ็คที่ครบเครื่องที่สุดของพรีเมียร์ลีกผักพูดคำนี้ได้นะ บอกเลยว่าคุ้มค่าการรอคอยมากสำหรับอาร์เซนอลสำหรับผักเขาคือแบบ world class ไปแล้วอะ